ยินดีต้อนรับสู่รถยนต์รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก วันนี้เราก้าวเข้าสู่โลกที่ความแข็งแกร่ง นวัตกรรมและความมั่นใจอย่างเนียบเงียบผสานรวมกันในเครื่องจักรทรงพลังหนึ่งเดียว นั่นคือรถกระบะ Isuzu KB หกศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบหก นี่ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาที่วิ่งอยู่บนท้องถนน แต่เป็นการประกาศเจตนารมณ์สร้างขึ้นสำหรับผู้ที่ต้องการมากกว่าจากยานพาหนะของพวกเขา และคาดหวังความน่าเชื่อถือที่มั่นคงไม่ว่าจะเผชิญกับความท้าทายใดก็ตาม ตั้งแต่แรกเห็น เค บี หกศูนย์ศูนย์ สื่อถึงอำนาจรูปลักษณ์ที่กว้างและมั่นคงให้ความรู้สึกว่ามันเหมาะสมที่จะอยู่บนภูมิประเทศที่ขรุขระได้อย่างลงตัวเช่นเดียวกับในเมือง เส้นสายของตัวถังไหลลื่นอย่างมีจุดประสงค์ ไม่ใช่เพื่อการตกแต่งแต่เพื่อสะท้อนถึงพลังความทนทานและแนวคิดการออกแบบที่ทันสมัยซึ่งให้ความรู้สึกสดใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบหก เมื่อกล้องเคลื่อนไปรอบๆรถกระบะคุณจะสังเกตเห็นว่าทุกมุมมองบอกเล่าเรื่องราว ด้านหน้าดูดุดันและมั่นใจด้วยกระจังหน้าที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและมีจุดประสงค์ จับคู่กับไฟส่องสว่างขั้นสูงที่ส่องทะลุความมืดและฝุ่นละอองได้เป็นอย่างดี ไฟหน้าเหล่านี้ไม่ได้มีแค่สไตล์ แต่ยังให้ความชัดเจนและความปลอดภัย ส่องสว่างเส้นทางข้างหน้าไม่ว่าคุณจะขับรถผ่านหมอกยามเช้าตรู่ ทางหลวงยามค่ำคืน หรือเส้นทางออฟโรดที่ทุรกันดาร ฝากระโปรงหน้าดูแข็งแกร่งและยกสูงขึ้นเล็กน้อย บ่งบอกถึงพลังที่ซ่อนอยู่ภายใน เป็นคำมั่นสัญญาว่ารถกระบะคันนี้พร้อมที่จะลุยทุกสถานการณ์ ก้าวเข้าไปใกล้ๆแล้วคุณจะเห็นถึงฝีมือการผลิตที่ชัดเจนยิ่งขึ้น สีตัวถังสะท้อนถึงความทนทานและความภาคภูมิใจ ออกแบบมาเพื่อทนต่อสภาพอากาศที่เลวร้ายและสภาวะการใช้งานที่หนักหน่วง ในขณะที่ยังคงดูหรูหราล้อมีความแข็งแกร่งและมั่นคงสร้างขึ้นมาเพื่อยึดเกาะถนนและพื้นดินได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นไซต์ก่อสร้างหรือเส้นทางบนภูเขา เค บี หกศูนย์ศูนย์ ก็ดูเหมือนจะเหมาะสมกับทุกที่นี่คือรถกระบะที่ไม่ขออนุญาตใครในการทำงานหนัก มันแค่ลงมือทำ ลองนึกภาพการเปิดประตูและก้าวเข้าไปข้างใน ภายในของ Isuzu เค บี หกศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบหก จะทำให้คุณประหลาดใจด้วยความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งและความสะดวกสบาย นี่คือห้องโดยสารที่ออกแบบมาสำหรับวันอันยาวนานและการเดินทางที่ยาวนาน เบาะนั่งให้ความรู้สึกรองรับและทนทาน แต่ก็สะดวกสบายเพียงพอที่จะทำให้ทุกการขับขี่เป็นที่น่าเพลิดเพลิน วัสดุที่ใช้ได้รับการคัดสรรมาอย่างพิถีพิถัน ออกแบบมาให้ทนทานต่อการใช้งานหนัก ในขณะเดียวกันก็ยังคงมอบบรรยากาศที่ทันสมัยและหรูหรา ทุกสิ่งที่คุณสัมผัสจะรู้สึกแข็งแรงทนทาน ทำให้คุณมั่นใจได้ว่ารถคันนี้ถูกสร้างมาให้ใช้งานได้ยาวนาน เมื่อคุณนั่งลงบนเบาะคนขับคุณจะรู้สึกควบคุมได้ทันทีแผงหน้าปัดจัดวางอย่างสะอาดตาและใช้งานง่าย จัดวางทุกอย่างไว้ในตำแหน่งที่คุณต้องการ พวงมาลัยให้ความรู้สึกมั่นคงในมือ ออกแบบมาเพื่อมอบความมั่นใจไม่ว่าคุณจะขับขี่บนถนนในเมืองที่พลุกพล่านหรือบนเส้นทางออฟโรดที่ไม่ราบเรียบ จอแสดงผลดิจิทัลด้านหน้าแสดงข้อมูลสำคัญได้อย่างชัดเจนและมีประสิทธิภาพ ช่วยให้คุณได้รับข้อมูลโดยไม่เสียสมาธิ นี่คือเทคโนโลยีที่รับใช้คนขับ ไม่ใช่ในทางกลับกัน คอนโซลกลางกลายเป็นศูนย์บัญชาการการเดินทางของคุณ ระบบสารบันเทิงที่ทันสมัยเชื่อมต่อคุณกับระบบนำทาง ความบันเทิงและการตั้งค่ารถได้อย่างราบรื่น ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและราบรื่น ช่วยให้คุณจดจ่ออยู่กับถนนข้างหน้า ไม่ว่าคุณจะวางแผนการเดินทางไกลหรือจัดการเส้นทางการทำงานประจำวัน เค บี หกศูนย์ศูนย์ ก็ทำให้ทุกอย่างง่ายและเข้าถึงได้ คุณสมบัติการเชื่อมต่อช่วยให้สมาร์ทโฟนของคุณผสานรวมได้อย่างราบรื่น ทำให้โลกของคุณเชื่อมต่ออยู่เสมอแม้ในยามที่การเดินทางยากลำบาก ทีนี้มาพูดถึงสิ่งที่บ่งบอกถึงหัวใจสำคัญของ Isuzu เค บี หกศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบหก อย่างแท้จริงนั่นก็คือสมรรถนะของมันภายใต้ฝากระโปรงนั้นมีเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อความแข็งแกร่ง ประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือระบบส่งกำลังนี้สร้างขึ้นเพื่อส่งมอบแรงบิดที่น่าประทับใจ ทำให้การบรรทุกหนักและการขึ้นทางลาดชันรู้สึกควบคุมได้ง่าย ไม่ว่าคุณจะลากอุปกรณ์บรรทุกสัมภาระหรือเพียงแค่เพลิดเพลินกับถนนโล่งๆ เค บี หกศูนย์ศูนย์ ก็ตอบสนองได้อย่างมั่นใจและส่งกำลังได้อย่างราบรื่น ไม่ใช่เรื่องของความเร็วที่ดุดัน แต่เป็นเรื่องของสมรรถนะที่เชื่อถือได้ซึ่งไม่เคยทำให้คุณผิดหวัง การขับขี่ เค บี หกศูนย์ศูนย์ ให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวล ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับแต่งมาเพื่อดูดซับแรงกระแทกและพื้นผิวที่ไม่เรียบ ทำให้การขับขี่ราบรื่นยิ่งขึ้นแม้ในภูมิประเทศที่ท้าทาย บนทางหลวงมันให้ความรู้สึกมั่นคงและสงบ ลดความเหนื่อยล้าในระหว่าง